สบายดีสบายดีเบิร์ดสุขคนเด้อพ่อแม่พี่น้องจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทุกต่างประเทศสบุญกับสบายดีเนาะโดย ในตอนนี้สบุญกำลังเดินทางไปสวนของสบุญพ่อแม่พี่น้องเลย สวนที่สบุญเคยถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งที่ปลูกต้นมะม่วงอะไรพ่อแม่พี่น้องเลย ตอนนี้กำลังนั่งรถจักรไปกระบอกทองมี ทางบ้านของเขากะสิยากนิดนึงทางรถใหญ่เขาบ่ได้เขาต้องขี่รถจักรไปเนาะ นี่ เส้นทางวันเฮาช่วงนี้ในยะไอ้ในยะนี่ฝนก็ตกเนาะว่าทางนี้เนาะ
ตกซุมื้อ
ชั่วมือเลย ทางบ้านของสบุญพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งนำกันเนาะ แบบมีหม่องดีแน่หม่องขี้ตมแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นเรื่องปกติ แต่ไปเบิ่งส่วนของสบุญเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยว่าสิ ต้นมะม่วงงามหรือยังหรือว่ายังบ่งามเนาะพอเขาปลูก <laughs> ปลูกโลนเติบแหละเดี๋ยวเขานี่บ่
แม่น
เดี๋ยวเขาใส่มือนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอ้ย ครับ โอ้สิอ่อนแต่เดินนี่แหละเนาะช่วงนี้ก็แดดแดดสะท้อนแสงนิดนึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เดินเป็นพ่วงครับตรงนี้
เดินกว้างคักดี เพิ่นมูลวังสังขยาเพิ่นตั้งแต่ตะกี้พุ่นเนาะ ว่าทั้งหลายขี้ตม นี่ก็พอแล้วขี้ตม ทั้งนี้เพิ่นดำให้ดำหน้ากันนะบ่
ดำนะผม
โอ้ นะ ผู้ดำผู้บ่ดำเนาะ
แม่นถูก กำลังดำอยู่
หลานสาวอยู่ว่าหลานสาวเนี่ยขนมมาตอนเพิ่นนี่ โอ้สะท้อนแสงแดด นี่หลาน
อยู่ปะ
นี่น่ะม่อน ม่อนเอาว่าขนมนี่ม่อน ขนมให้หลานสาวก่อน เอานั่งขนมนี่ไหม หลานสาวก็ขี้อาย เอ้ย นี่นะ
มาแล้ว
ไป สองใช้เป็นสองถุงแล้วไปหาหลานเพิ่นอีกสามถุงเนาะ นะขนมนะ มาแท้มานี่ เอ้ยไปลงหลับหน้าบ่ อ่ะ เฮ็ดอะไรก่อนขอบใจด้วยค่ะ ขอบใจก่อน เอ้ยหมาน้อยเอ้ยไปลงหลับหน้าบ่นาง ไปลงเอาพระฉลามนั่นน่ะ พระฉลามนั่นน่ะ แม่ก็ไป ตัวไปลงมาตอนแดงเนี่ยเอาน้อง <laughs> ไป ไปเบิ่งเดินให้อีก ขนมแม่ดานสาว ดานก็บ่ค่อยปากดอก คนขี้อาย <laughs> คือน้ำทรายน้ำทรายปากเก่งแน่นอนน้องน้ำทราย มีแต่หลานเนาะ หลานหลายแต่บุญไปพี่น้องเลย รุ่นเป็นแม่เฒ่ารุ่นเป็นย่าคนอะไรนี่เอ้าไม่ไปคือออกมาสิ
นะครับมันก็ ดูได้ กั้นประตู
เฮ็ดกั้นประตูว่านี่กะ
แต่นี่คนเรียกบัวเขา
แม่หมอเดินเฮาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปของสบุญจอดอยู่นี่แหละว่าตรงนี้เอ้ย
จอดนี่แล้วเขานี่
ตอนนี้เนาะ
เขานั่นเนี่ยว่ามันข้ามไปเนี่ยว่า
ขับนางมึงจับบ่ได้ได้ป้อมึงหยาไปช่างมาหลายแท้นี่ มันสิบ่ไม่ง่าย <laughs>
สบายดีเว้ยเรา
เลย
มาเบิ่งต้นม่วง
พาสบุญมายังมื้อนี้
มาเบิ่งต้นม่วง
บ่ได้มาเบิ่งมึงหยาบ่
มา
<laughs> มึงหยาคือหลายแท้เลยเนาะนี่ฮะ
หญ้าเต็มเลย
หญ้าเต็มหนึง โอ้เสด็จหลานชาย อยู่เพื่อนผุนบ่หลานชายเนาะ จะเอิดมาเอาขนม ไปไปเบิ่งชวนเฮาก่อน โอ้ตุ๊ หญ้าท่วมบ่ได้ ต้นม่วงเฮา เดี๋ยวบุญขอตัวรอดนี่ก่อน เอ้ย เอาจำบ่จอนส่งนี่ ของหญ้านี้มันจะมากินส่งไปให้หน่อยนี่ พอเห็ดหัวไว้เดี๋ยวงัวอย่างมันเข้าบ่ได้เนาะ เดี๋ยว หญ้ามันก็เกิดขึ้น โอ้สบุญขอจอนส่งก่อน จอนส่งด้วยกางเกงก่อน จอนกับบุบิดดอกเนาะ <laughs> หญ้าบ่อันบ่ได้ถ่วมบ่ได้บอกต้นของเฮานี่ เริ่มในต้นแรกนี่ว่าเท่านี้ต้นยังนี่นะตัวนี้ มาเขียบบ่นี่
ต้นมะเขียบ
มาเขียบด้วยมันน้อยหน้า
ไอ้เป็นหยังน้อยนาปะ
น้อยหน้าบ่
ภาษาไทยเป็นห้องอย่างนะน้อยนา
อาซิเมนโอ้ที่เพิ่นเอาอันว่ากี่พุ่นมาใส่มาเช้านี่
เออ ญี่ปุ่นมาใส่ยังบ่ทันได้นั่นอยู่
ยังบ่ทันเพราะว่าเฮาบ่รดน้ำก็ได้ดอกมื้อนี้เนาะ
เออนั่นแต่ว่าครับ แล้วก็ว่าจีนั่นอยู่มันยันเอาใส่ฝุ่นน่ะบ่รดน้ำยันว่ามันเค็ม
เอ้าฝนตกเมื่อคืนนี่แห้งอยู่ นี่ต้นอันเฮาปลูกต้นยังนี่นะ
เอาต้นมะม่วงมาปลูกพอดีตายอยู่นะ
ตายเลย
นั่น
อ๋อ
ต้นมะม่วง
ไปหาต้นมาปลูกใช่ไหม
หาเอาต้นไม้มาปลูกใส่นี่ ขุมไว้ก่อน
ต้นนี้ได้ไหมอันนี้ต้นนี้
อันนั้นไอ้อหย่างนะลิ้นฟ้า
หมากดินฟ้า
แม่น
ภาษาลาวเอิ้นหมากเด็บไม้เนาะ
อันนี้ไหม
หมากเด็บไม้ ภาษาไทยเป็นเอิ้นหมากดินฟ้า ซื้อต้นเท่าไหร่ก็ทองมีนี่
ต้นละ20
ต้นละ20,000บ่
ต้นละ20,000
โอ้
ต้นละ20,000ก็ถ้าเป็นเงินบาทก็เท่าใดต้นนี้ประมาณตอนนี้
จักมันเงินอัตรามันขึ้นเนาะ
20,000ก็ประมาณ
80 บาทเนาะถ้าว่าได้เป็นปกติ ประมาณนั้นบ่80หรือ60
ประมาณ80
ตอนเงินอัตรามันกับบ่แน่บ่นอนมันขึ้นลง
มันขึ้น หรือว่ามันนั่นจุมื้อนี้มันขึ้นมันลงมัน
ต้นนี้ซะ
บ่ถึก อ๋ออันนี้อัน
ก็เป็นหลอกด้วยว่าทองมี
แม่นตัวนี้เป็นดอกแล้วไอ้ต้น
ต้นยัง
มะนมุดไทยบ้านเนาะอันเพิ่นอัน มะละมุดไทยน่ะบ้านเฮาห้องมะละมุดไทยแม่น
มันในมุดไทย อ๋อ
แต่ไทยเพิ่นห้องนี่ก็มะละมุดคือกันนี่เนาะ
จังหวะเด้อ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นต้นหยังเนาะนี่บ้านเฮาเอิ้นหมากน้ำมุดไทยเพิ่นว่าหมากน้ำมุดหมากไม้
แม่น หมากสีมุนๆแม่น
มากินมุนดำแดงบ่ อ๋อ
ลูกก็บ่ได้นั่นเป็นไรหรอก
นี่คือต้นหมากลิ้นจี้บ่ตัวนี้ นี่บ่ลำไย
แม่หมากไอ้น้ำไยตัวนั้นน่ะ
ลำไยบ่
น้ำไย
นี่คือต้นลำไยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขุด ปะ
เอาคุณนี้ออกอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวมันสิเลาะเบิ่งโอ้ต้นบงฮุงเขาจะได้กินหมากก็อยู่ไปจักกันนี่
หนัก
มาปลูกตะกี้นะ <laughs> ต้นนี้ใบกำลังเกิดขึ้น
มัน
มันต้นน้อยเนาะ
แม่นต้นนี้ มันเป็นมันอันนั้นน่ะมันหักไปแล้วเป็นใบกำลังอันนั้นติดได้แหละ
นี่ต้นม่วงที่เขามาปลูกตอนนั้นยังเหลือใบเดียว นี่ก็ต้นหมากได้ไม้คือกันนี่ก็ หมากดินฟ้า นั่นได้สองต้น โอ้ หญ้าได้จะขึ้นถ่วมหัวได้โอ้ใบต้นมะนาวงามได้นี่เนาะ เป็นปุ่มด้วยนี่ เอาขี้ฝุ่นมาใส่เอาขี้เลื่อยมาใส่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็จะเป็นใบมะขี้หูด ใบมะขี้หูดก็กำลังงามขึ้น โอ้
เอาขี้เลื่อยมาใส่ยังบ่ทันได้
มาขี้เลื่อยมาใส่
บ่ได้หดมันยันว่ามันนั่น มันเข้ม
ดมมันก่อนหอมได้ใบขี้หูดนี่ กูอยากเด็ดมันเนาะ เด็ดได้บ่วะตรงนี้
ได้อยู่
<laughs>
เขาก็บ่ได้เด็ดลายมันก็บ่เป็นหยังดอก
หอม เงินดาวเพิ่นดูเรามีไผ่เด็ดั
กำล งติด
กำลังงาม นี่หมากชมพู่วะ
ชมพู่
ชมพู่อนุญา
ชมพู่แดงกัน
ชมพู่แดง ต้นมะม่วง นะ นี่ก็คือต้นมะม่วงหมากโลเนาะ เห็นว่าตรงนี้
แม่น ต้นมะม่วงต้นหมากละโลตัวนี้
หมากละโลค่ะคุณพี่น้องเอ้ย ก็ คือ มันขึ้น แต่ดินมันยังดินชุ่มอยู่เนาะมาตรงนี้เนาะ
หากระฝนตกใส่เมื่อคืนนี่นะแต่ว่า
ตรงขึ้นนี่
เขาเอาพุ่น อันนี้มาใส่อีก พอดีฝน ช่วงนี้ฝนตกเขาก็เลยเอาพุ่นมาใส่
นี่มันยังบ่อยากงามปานใดเนาะตัวนี้เนาะ
แมนกำลังติดน่ะ
ตัวนี้ว่าที่งัวกิน
แม้สองต้นสามต้นนี่แหละนี่สองสามต้นนี่ที่งัวกินน่ะ
โอ้ งัวกิน
กำลังไง
กำลังไงขึ้น
แต่ว่า กำลังใหญ่กำลังติดแล้วพอดีงัวมากินก่อน
กำลังไง กิ่งนี่ยังบ่เกิดได้กิ่งตัวนี้
ยังบ่เกิดเพราะว่า
ได้ขึ้นกิ่งเดียวงัวกินงัวมันดื้อเนาะ
งัวกิน แม่น
มันหมดหลาย อ้าตัวนี้เข้าอะไรเด้อมันมี
หญ้าเนาะ
หญ้าหลายดี
ไม่ได้เอาอันนั้นมา เอามีดเนาะมีดมาทางเนาะ
เอาบ่มีเครื่องตัดหญ้าเนาะ
แม่น
มีเครื่องตัดหญ้าหัวตัดหญ้า มีกำลังแตกงามตัวนี้
กำลังขึ้นนั่นน่ะ
กำลังขึ้นมะม่วงยังสามฤดูว่าตัวนี้
สามฤดูตัวน่ะตัวนี้ก็กำลัง แบบว่ากำลังนั่นเลย
สองต้นนี่ว่าสามฤดู
แม่นสองต้นนี้ แต่สองต้นนั่นสิเป็นหน่วยละโล
สามฤดู หมักหน่วยละโลนั่น
แม่น
นี่สะ
นี่ที่สาวใบเพิ่นเอาให้เฮาน่ะ
โอ้ที่มาเทมาเตียงว่าเลยนะ
แม่น ที่สาวใบเพิ่นเพิ่นเอาให้มาปลูก
มีเครื่องตัดหญ้าเนาะว่าตรงนี้เนาะ
แม่น
ในเครื่องตัดหญ้าก็คือสิดีตัด
เขา ตัดอันนี้ออก
แต่บ่ไหวในเครื่องตัดหญ้าแพง
แพง
วัน2-3,000 บาท
เอามาหดยามใดก็เต็มอันนั้นเฮา อันนี้ก็มาจากกันเพื่อนสาวใบเพิ่นด้วยกันนั่นต้นนี่ก็
โอ้กำลังแตกขึ้นเลยนี่
ต้นน้อยๆนี่
นั่นได้ว่าตรงนี้ตรงนี้บ่นั่นนะ
ไอ้นั่นต้นแม่นต้นหมากมี่ต้นหมากขนุนนั่นแหละ
เป็นขวบได้ปะนี่
นะ ไปที่
เงาแรงไปไหนเด้อเงาแรงเนี่ย กินเนื้อยา นี่มาคำหวาน
ต้นมะขามอ่ะนะ
คำหวาน
น่าจะติดแล้วแหละเพราะว่ามันแต
ที่เริ่มแตกแล้วนะ
กยอดแล้ว
แตกงอกเลยกำลังแตก
แตกกัน
แต่ยังเคยกินใบมันนี่ มันเป็นธรรมชาติเนาะเขาบ่มียาฉีดเนาะ
แมงขนุนแม่นน้องบ่ได้ฉีดยาเด้
แม่น
แต่พวกนี้
มีต้นมะขามค่ะ
แต่ พวกนี้เอามาแต่เฮือนสาบใบเพิ่นทั้งนั้นเลยนี่
ตั้งแต่พูดมาบ่
แม่นตั้งแต่ต้นมะม่วงต้นนั่น แล้วก็หมากขนุนแล้วก็
ตัวนี้ยังสิบ่ยังสิยังบ่ตัวนี้
ต้นมะ ยังนี่เด้มันไอ้นั่นเนี่ยใบอ่อนเลย
โอ้
แตกใบอ่อนนะ
ยังไม่คือ
เพราะว่าแมงไหม้กิน
เราบ่มียาฉีดเนาะ
เขาบ่ได้ฉีดยาเลย
เขาฉีดก็บ่ได้มันยังต้นน้อย
พุ่นต้นนั่น
เฮ้ยเออมีต้นนี้อีก
นั่นแหละ
ทำหยาวก่อน ยังหมดขึ้นเลย โอ้ทั้งหมดแดง
หมดหมดหมดไป
แดงได้ใช่
ไปลอม
ปะ
ไป
อ่ะเดี๋ยวมาทางนี้ เหรอ ไปพี่น้องเอาเบิ่งด้วยมันหงาเต็มเลย ตอนนี้สบุญเริ่มปลูกตั้งแต่ นี่เนาะอยู่นี่ต้นมะขามสองต้นนี่ ต้นมะขามสองต้น แล้วก็ต่อมา นี่ ยังเบี้ยน้อยอยู่อีกนะอีกเทิงจะได้กินหมากมัน <laughs> แต่พวกนั้นน่ะปีหน้าถ้ามันมัวอย่างบ่ดึงกับปีหน้าก็สิ ประมาณปีหน้าปีฮื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะได้กินเนาะ
ถ้าเขาจะได้น่าจะมันมีตัวตอนกิ่งแล้ว
แม่นพอช่วงนั้นเขาซื้อตอนกิ่งพวกนะ ตอนกิ่งตอนหยัง
แล้วก็ไปหาเอาแบบตัวที่บ่ได้นั่นน้ำเพราะว่าเอาผมมีเงินซื้อมันต้นมันก็แพงเนาะ
แม่น ต้นละแสนผู้ เอาก็เอาในตัวที่แบบเพิ่นบ่ได้ตอนกิ่งมาเพิ่นก็สิบ่แพงปานใด หญ้าเต็มเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าออก กับประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันเป็น สวนของสบุญก็ปลูกเป็นแถวไปนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ยังบ่แม่นต้นใหญ่เพราะว่างบประมาณเฮาก็บ่ได้เอาต้นแบบเป็นเบี้ยเป็นหยังแน่มาปลูกไว้ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง FC มาเบิ่งน้ำสบุญเนาะว่าสบุญแต่ละวัน จากที่บ่ได้ไปถ่ายคลิปเฮ็ดหยังอยู่แต่ละมื้อบางมื้อก็ออกมาสวนก็บ่ต้องมีไปซี่แหละพ่อแม่พี่น้องได้ก็ออกไปบนนาเนาะโดยออกไปบนนาหรือว่าอยู่บ้านอยู่เฮือน นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนากำลังเกียมกัน ผู้ดำนาเนี่ยก็มีผู้ เดี๋ยวไปเนาะเพิ่นกำลังดำนากันอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ นี่ก็กำลัง เดี๋ยวเพิ่นก็สิไถหุดนา หน้าของสบุญกะ อีก อาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็สิดำ เดี๋ยวจักสิได้สบุญสิได้ออกไปด้วยบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพอหน้าของสบุญก็ไกลไกล ไกลแล้ววันนี้ ต้องไปนอนอยู่หน้าหรือว่า สิให้ไอ้น้องไป มีเงินก็สิจ้างคนดกก้านำพูนเห็นน้ำกันบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เจ้าดกก้าเนาะ สบุญชูมให้เบิ่งพูน ซูมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็เจ้าดกก้า ว้าดอกไว้ดีนายนะ ดกก้าไว้ขนาดเลย จากสบุญยืนอยู่ไปหาเพิ่นนี่ไกลกันเติบแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่สบุญซูมให้เบิ่งเนาะโดย เห็นแต่แวบๆกำลังเตะกากัน โดย กับประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ฝั่งพุ่นกระดำคือกันปุ๊บป้า นี่มันก็ลายนั่นคนดำหน้าน้องคนดำหน้าเริ่มลายเลย คุณพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จะเบิ่งมันอยู่บ่เนาะสบุญสิชุ่มให้เบิ่ง จุ่มบนคนที่ดำหน้า วน กำลังดำหน้ากันอยู่ ก็โอเคประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ชวนที่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ก่อนอื่นก็ไปหาหลานชายก่อน เสียโน่หลานชายก่อนนี่ หลานชายมาเอาขนมก่อนมีขนมอยู่ในรถ มาฝาก ช่วงนี้ก็ช่วงประมาณแรงๆประมาณ 4-5 โมง 4-5 โมงแรง ไปทางไหนเนาะบุญมาวันนี้ ตอนนี้สบุญชีย่างไปหาหลานชายก่อนเนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ย <laughs> แต่เลินแต่นั่น ใช่บุญมาเลย บุญมาได้อ่ะ โอ้ลงไปหน้าป้าอ่ะขนมนี่ ขนมมาฝากเพื่อน บุญมาบ่อยู่กับน้องสาวกินรถนี่พูดทงเลย สามคนสามทง <laughs> พอลำให้ดำหน้ากันเลย ก็ดำหน้าเลย บุญว่าไปใส่ เออ เอาลงไปพู อันนั้น
ใจเอ้ยลูก ใจได้จ้ะ
<laughs> เอินเหรอ ชื่อยังก็อาพอนี่
นั่งมี
น้องมี บ่
นั่งมี
น้องมีฮอดปีแล้ววะนี่
ทำเดือนมันเกิดอันเดือนหนานี่แหละ
เดือนหน้าเดือน 8
แต่ว่าอันวันที่น่ะวันที่ 16
อ๋อเดือน 8วันที่ 16 ปีหนึ่งพอดี อ๋อ <laughs> เอาชวนกันหญ้าท่วมเมื่อไหร่
หญ้าได้หลาย
<laughs> หญ้าลายขนาดเลย
หญ้าลายฮะ
แม่แรกงัวเขาผูกฟังนี่ฟังที่บุมีต้นม่วง เอ้ยเมื่อก่อนเด้อวันนี้เด้อ วายด้วยค่ะ หนามืดแท้นี่ <laughs> เอ้ยไปวายด้วยค่ะไปวายด้วยค่ะ <laughs> ไปวายหนามืดเลย <laughs> มาเยี่ยมมึงชวนกันไม่แต่บางหยาเอา หญ้าขึ้น มีเครื่องตัดหญ้ามาตัดเนาะ ตัดไอ้หม่องหญ้ามันขึ้นนี่ กะมาหาหลานชายกับหลานสาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แถบนี้ก็มีแต่หลานเบิด บุญก็มา บ่ทองมีโห เดินสะบุญ เดินมุ่งเดินมั่งของพ่อของแม่เนาะ ตั้งแต่นี้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โห อ้อม ก็ต่อไป นี่ มานี่ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จากคลิปนี้สะบุญก็จะได้ขอตัวไปแล้วเนาะ ถ้ามาคลิปนี้สะบุญก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตามให้สะบุญเพื่อเป็นกำลังใจ ที่สะบุญลืมบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาชมคลิปสะบุญตั้งแต่ต้นจนจบแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จากคลิปนี้จะได้ขอตัวไปแล้ว กราบคำว่าสบายดี สบายดี เบิดทุกคน